โค้ชครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษแฟนบอล นครศรียูไนเต็ดนะครับแล้วก็ทั้งที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านครับ ซึ่งเราเองก็ ผิดหวังกับผลการแข่งขันครับ เช่นกันแล้วก็ เป็นโจทย์ใหญ่ครับเกมเยือนที่ เราก็ต้องแก้ไขนะครับกลับไปแก้ไขให้เร็วที่สุดครับ
โค้ชครับวันนี้ มีอะไรที่ผิดพลาดบ้างครับ
ก็ โดยรวมครับโดยรวมถือว่า แทบจะทั้งหมดที่เป็นองค์ประกอบในวันนี้เราทำได้ค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งเรา ก็ทีมสตาฟก็เก็บข้อมูลแล้วก็กลับไปแก้ไขครับ
แมตช์หน้าที่จะเปิดบ้านเจอพัทยานี้จะมีความพร้อมขนาดไหน
คือตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดวันนี้ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ เจอแมตช์เจอพัทยาเราก็ต้องเก็บ3แต้มในบ้านครับยังเป็นเป้าหมายเหมือนเดิมเป้าหมายเรายังเหมือนเดิมครับเก็บ3แต้มในบ้านเพื่อ เรียกศรัทธาแฟนบอลแล้วก็ขวัญกำลังใจของนักกีฬาทุกคนครับ
โค้ชครับอยากให้ขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์วันนี้ครับ
ก็ ขอบคุณแฟนบอลนครศรีมากๆนะครับที่เดินทางไกลมาเชียร์เราถึงจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ ที่ดูเราอยู่ทางบ้านครับ แล้วก็ทีมสตาฟก็ พวกผมนักกีฬาทุกคนจะพยายามแก้ไขและทำให้เต็มที่ ตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ